ที่มีพี่น้องนะครับในกลุ่มพิทบูที่
ไหน
เราล้ากันนะครับ
คนไหนพี่น้องมึง
นะ กลุ่มสะพานหิน
ไอ้สัสมึงนี่ก็อยู่สะพานหินอยู่ที่โลกมึงอยู่ยุทธยาตรงพ่อนี่มีคนเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วกูก็ดูมึงนี่บอกให้ข่าวโบ้เลยไอ้เหี้ยมึงดำปีเลยแล้วมีพี่น้องมึงเหรอ
อย่างมึงรู้จักกับพี่มาร์คมาเฟียอย่างมึงรู้จักกับเฮียใหญ่
เออ
เฮียใหญ่เป็นอะไรกับมึง
เพื่อน
มาเฟียเป็นอะไรกับมึง
เพื่อน
เพื่อนหมดเลย
เพื่อนกู
เออแล้วกูเป็นอะไรกับมึง
เพื่อน
แสดงว่ามึงไม่มีพี่น้อง
ไม่มีพ่อแม่กูรักเดียวใจเดียว
นี่มึงมาจากเมืองไอ้สัส แม่งคนเฮียอะไรมาจากเมืองจีนไงเสื้อผืนหมอนใบ
อ้าวอยู่แม่บอกเนี่ยดีใจที่พี่น้องมาโหนี่โคตรใหญ่ขนาดนี้